君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも
แมรี่ต๊อก
อุ้ย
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 อุ้ย พริกแกงฉลาม
อันนี้กูพูดไม่ได้คนนี้กูพูดไม่ได้
ดำเต๋า
นึกว่าดำกับกู
เอากับอุ้มพี่โจอ่าทางนี้ทางนี้ที่เดิมที่เดิม
เจดก๊อต
ผมอยู่ที่พี่ ไปไปคุย
เจดก๊อต
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้
ตรงไหนดี
เออเอ๋อ
ต๊อกไม่ได้
คำล่า
คุยอะไรดีวะเนี่ย
ปิ้งโจยปิ้ง
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ทำไมพี่ก็เพกกันอะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เฮ้ยต๊อกไอ้สัตว์อย่างเงียบได้ไหม อันนี้ปะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ตอกมันฟัง
โยนทิ้งน้ำได้ไหมเนี่ย อะไรครับเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะพูดแค่นี้เหรอครับ
ใช่
เป็นอะไรอ่ะทำไม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อย่างนั้นนะครับฮัลโหล
รู้ได้ไงว่ายิ้มถามจริง
คุณหัวเราะอยู่ขนาดนี้ผมจะไม่รู้ได้ไง โอ้โหหัวใจเต็มเฟซเลยว่ะไอ้เหี้ย
เกิน นี่ก็เหมือนกัน
โอ้ย
มันต้องถ่ายทุกคู่นะ
อะไรนะ
มันต้องถ่ายทุกคู่อ่ะ ของแม่อะ
ครับผม คืออันนี้เราไม่ต้องพูดพูดอะไรกันแล้วใช่ไหมครับ
อยากคุยอะไรไหมอ่ะ
ก็ไม่นะ
ไม่มีอะไรต้องคุยมั้งเราสองคนน่ะ
เออ
อืม
เพราะผมผมไม่มีอะไรติดใจอยู่แล้ว
ใช่ไม่มีไม่มีไม่มีเหมือนกันแต่ถ้ามีติดใจก็มีอย่างเดียวก็ติดตอกแค่นั้นแหละ
อะไรครับเนี่ย นอกเรื่องนั่นแหละผิดจุดประสงค์ของบอสนะรู้ปะ
อ่ะจริงอ่ะโอเค ก็นั่นแหละก็พอติดใจมันก็ไม่รู้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วไง เอ้ยขอบคุณห้าบิตค่ะ
โอเคครับดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นครับผม อะไรวะยืนอยู่ด้วยกันห้าบิตเองเหรอวะต้องห้าพันบิตแล้วอะไรทีเนี้ย
เออ แป๊บนึงนะ
เป็นไงมั่งกับแก๊งโอเคไหม
เมื่อกี้หนึ่งสองสาม
ฮัลโหล
ขอปิดเพลงแป๊บนึง กับแก๊งเหรอ ก็ดีบอสน่ารักดี อืม
ฮัลโหลบอสว่าไงครับ
ก็มาแอบฟังหมดทุกคนอะพูดไปดิ
อ๋อ
เอาจริงๆว่า
อืม
เขินอยู่
พูดไปดิก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าอยู่นี่ไปพูดไป
พูดไปแล้วพูดไปแล้วมันเขินเขินมันเนี่ย
อะไรวะให้เคลียร์ใจเขินเฉย อันนี้คือไม่เกี่ยวกับเรื่องแก๊งละ
ไม่ก็เอาจริงๆเมื่อกี้คุยกันแล้วว่ามันไม่มีอะไรให้แบบไอ้นี่เลยเราสองคนน่ะ อืมเพราะว่า
ใช่ครับ
คือถ้าต๊อกแบบมันลำบากอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่มันเหมือนถ้าต๊อกมันอะไรมันก็จะโทรมาอยู่
ก็จริงผมก็ไม่ติดใจใครอยู่แล้วนะ
คนหนึ่งเขาช่างดีกับฉันจะทิ้งเขาลงยังไง
แล้วไง ต๊อกไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่คือเซลล์สมองกูตอนนี้แบบรันมาก
คนหนึ่งเคยทิ้งไป
เต็มเต็มอ่ะเยอะจัดเลยอ่ะ
แต่ รัก ไม่เคยจางหายฉันไม่ใช่เจ้าหญิงจากไหนก็คงต้อง
โอ้โ
อยากจับเอาหัว
เลือก
ห
บอสปักพื้นไว้อ่ะ
ทาง ทางที่รักสามเศร้าต้องจบ
ร้องสามเศร้า
แม่
เอาอะไรมาสามเศร้าเนี่ย
จ๋า
โลชอบตอกว่ะ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
ชอบจริงๆเหรอ
ถ้าเกิดว่าโลโลอยากได้ตอกแม่จะแม่จะติดไหม
ต้องถามว่าจริงใจหรือเปล่ากับต๊อกอ่ะ
ทำไมผมมันดูเหมือนสิ่งของจังเลยอ่ะ
โลสามารถเลิกกับผัวโลได้เพื่อมาคบกับมันอะ
เหม็นพวกขี้โม้ ไปซะบอสไปถ้าจะปั่นไปซะไป
ไม่ได้ปั่นพูดจริง
ทำเสียงตึงด้วยไอ้เหี้ยเป็นเด็กเลยมั้งเนี่ยมาหลอกกันอย่างเงี้ย
ๆเราขอได้ไหมแม่
โอเค
นี่ยังไงล่ะก้มหน้าก้มตาด้วย
ก่อนจะหมดเวลาก่อนจะหมดเวลา ขอพูดกับต๊อกก่อน
ไม่โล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 ถามว่าโลขอได้ไหมตอกอะ
ได้ กับบอสให้กับบอสคือให้ได้ทุกอย่าง
ได้เพราะ แล้วถ้าเกิดว่าตัดคำว่าบอสออกไปอะ
อ๋อต่อคิวค่ะแป๊บนึง <laughs> ขอก่อน
โอเค งั้นโลไม่ยุ่งแล้วกัน
อะไรครับเนี่ย
โลให้แม่ ขอให้รักกัน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยืนยาว
โอ้ยเดี๋ยว
บอสบอสใจเย็นเด้อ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 ใจเย็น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 เลยใจเย็นเลยเบรกเลยเบรกเลยเบรกเลย
ยาวนาน ฮะ
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยทุกคนหยุดเลย รวมทั้งบอสรวมทั้งแชทกูด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
กูเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ โคตรเยอะอะตอนเนี้ย
ก็ก็เอาไปโลให้เพราะว่า
ไอ้ยผมไม่ใช่สิ่งของคุณ
จะบอกว่าจริงๆแล้วโลโลไม่ได้ชอบตอกหรอกแต่แค่ว่าโลอยากให้ตอกกับแม่รู้ใจตัวเองแค่นั้นละไปละฟิว
จะอ้วกดูหนังเยอะด้วยนะคนเนี้ย
แล้วทุกคนดูหน้าแมนนะเดี๋ยวแม่ให้ดูหน้าอะดูว่ามันแดงขนาดไหน ดูดิ
ก้มหน้าก้มตาไหมเนี่ย ฮัลโหล
ถามจริงๆเคยอยู่ในหัวใจบ้างไหม
ว่า อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เงยหน้าเงยหน้าดิเออ
อยากถ่ายรูปเปล่า
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยตามสบาย
โอเค ไป ไปกัน
ฮะ
ไปกันเขาเรียกแล้ว
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.